ในชีวิตนี้ ไม่มีใครที่เดินทางไปจนถึงปลายทาง โดยไม่ถูกกระทบไม่ถูกตำหนิ หรือไม่ถูกทำร้ายทั้งทางคำพูดและการกระทำ โลกไม่ได้หมุนตามใจเราและผู้คนก็ไม่ได้คิดดีต่อเราทุกคน เราทุกคน เคยถูกใครบางคนทำให้เจ็บ บางคนพูดใส่ร้ายให้เสียชื่อ บางคนหักหลังในวันที่เราไว้ใจที่สุด บางคนใช้ความเห็นแก่ตัวทำลายความรู้สึกของเราโดยไม่รู้สึกผิด และเป็นธรรมดา ที่ใจเราจะเกิดไฟแค้น ไฟที่ลุกโชนเงียบๆในอกเหมือนเปลวไฟที่คอยเผาใจเราเอง หลายคนเชื่อว่า ถ้าได้เอาคืนเราจะสบายใจ แต่ในความจริง ทุกครั้งที่เราจมอยู่ในความแค้นเรากำลังให้ชีวิตเราถูกควบคุมโดยคนที่ทำร้ายเรา เรากำลังผูกจิตใจของเราไว้กับสิ่งสกปรกที่เขาโยนมา และยิ่งเก็บไว้นานใจก็ยิ่งหนัก พระพุทธเจ้าสอนว่า เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร เพราะทุกครั้งที่เราเลือกไม่แค้นเรากำลังตัดวงจรของความทุกข์ เราไม่ได้ทำเพราะอีกฝ่ายสมควรได้รับการให้อภัย แต่เราทำเพราะเราสมควรได้รับความสงบ การไม่เบียดเบียนไม่คิดทำร้ายไม่คิดตอบโต้ไม่ได้แปลว่าเรายอมแพ้ แต่มันคือการยืนอยู่เหนือเกมของเขา มันคือการเลือกเดินบนเส้นทางที่สะอาดปลอดจากพิษของโทสะ เพราะคนที่ใจสงบ คือคนที่ชนะตั้งแต่ยังไม่ต้องต่อสู้ และนี่คือหลักธรรมที่หลายคนมองข้าม ยิ่งไม่แค้นยิ่งไม่เบียดเบียนยิ่งดี เพราะยิ่งเราตัดไฟแค้นออกจากใจได้มากเท่าไหร่ ชีวิตเรายิ่งเบายิ่งโล่งยิ่งเจริญ และความสุขที่แท้จริงก็จะเริ่มก่อตัวจากภายใน วันนี้ เราจะพาคุณเข้าสู่แก่นคำสอนนี้อย่างลึกซึ้ง เพื่อให้คุณเข้าใจว่าการไม่แค้นไม่ใช่เรื่องอ่อนแอ แต่เป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในการปกป้องใจของเรา และทำให้ชีวิตเดินไปข้างหน้า อย่างมั่นคงและสง่างามที่สุด ข้อที่หนึ่ง ไม่แค้นคือการปล่อยวางภาระที่หนักที่สุดในใจ ในชีวิตของมนุษย์ไม่มีใครรอดพ้นจากการถูกทำร้ายด้วยคำพูดการกระทำ หรือแม้กระทั่งการถูกหักหลังจากคนที่เราไว้ใจมากที่สุดบางครั้ง เป็นเพื่อนสนิทบางครั้งเป็นคนในครอบครัว หรือบางครั้งเป็นคนรักที่เราเคยฝากหัวใจไว้ให้เต็มร้อย ความเจ็บปวดเหล่านี้มักฝังลึกและหลายคนเลือกจะเก็บมันไว้เป็นความแค้นโดยไม่รู้ตัว พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรประโยคสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยความจริงอันลึกซึ้ง เพราะตราบใดที่เรายังตอบโต้ความชั่วด้วยความชั่ววงจรแห่งเวรย่อมหมุนต่อไปไม่มีวันสิ้นสุดเหมือนไฟที่เติมฟืนยิ่งเติมก็ยิ่งลุกโชนไม่เคยดับลงเอง ความแค้นเหมือนการกินยาพิษแต่หวังให้คนอื่นตาย ความแค้นไม่ต่างอะไรกับยาพิษที่เราดื่มเองทุกวันแต่หวังให้คนที่เราเกลียดล้มตายจากพิษนั้น ความจริงคือคนที่ถูกเราฝังใจแค้นอาจใช้ชีวิตอย่างปกติยิ้มหัวเราะกินอิ่มนอนหลับอย่างสบายส่วนคนที่แบกความแค้นกลับคือเราที่ใจร้อนรุ่มคิดไม่ตกและไม่สามารถปล่อยวางได้ ความแค้นยังคอยขังเราไว้ในอดีตทำให้เรามองไม่เห็นอนาคตทุกการตัดสินใจเต็มไปด้วยอารมณ์ลบเราจะไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังเสียเวลาเสียพลังชีวิตไปกับสิ่งที่ไม่ควรค่าแก่การจดจำ การไม่แค้นไม่ใช่ความอ่อนแอแต่คือพลังของคนที่แข็งแกร่งจากภายใน หลายคนเข้าใจผิดว่าการไม่แก้แค้นคือการยอมแพ้หรือปล่อยให้คนทำผิดลอยนวลแต่ในหลักธรรมของพระพุทธเจ้าการไม่แค้นเป็นการอยู่เหนืออารมณ์โกรธ และความปรารถนาที่จะทำร้ายผู้อื่น เพราะคนที่โต้ตอบด้วยการแก้แค้นคือคนที่กำลังปล่อยให้อีกฝ่ายควบคุมเราด้วยอารมณ์ การไม่แค้นคือการประกาศกับตัวเองว่า ฉันจะไม่ปล่อยให้ใครมาบงการจิตใจ และความสงบสุขของฉันได้อีก นี่คือพลังของการควบคุมตนเองที่แท้จริง เพราะการควบคุมใจให้ไม่รู้ไปตามโทสะนั้นยากกว่าการควบคุมผู้อื่นนับร้อยเท่า ปล่อยวางเพื่อใจที่เบา ลองนึกภาพคนที่แบกหินหนักไว้บนบ่าเดินไปทุกหนทุกแห่งวันแล้ววันเล่า นั่นคือภาพแท้จริงของคนที่แบกความแค้นเอาไว้การปล่อยวางความแค้น ก็เหมือนการวางหินก้อนนั้นลงเราจะรู้สึกเบาโล่ง และสามารถก้าวเดินต่อไปได้ไกลกว่าที่เคย เมื่อเราวางความแค้นลงเราไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เขาทำกับเรานั้นถูกต้องแต่เรากำลังบอกตัวเองว่า ฉันเลือกความสงบมากกว่าความทุกข์ และเมื่อใจเราสงบความคิดที่ชัดเจนก็จะกลับมาเราจะเริ่มเห็นเส้นทางใหม่เห็นโอกาสใหม่ และมีพลังกลับมาใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ผลดีของการไม่แค้น หนึ่ง จิตใจสงบขึ้นไม่มีความร้อนรุ่มในใจไม่ต้องคอยเฝ้ารอวันเอาคืน สอง สุขภาพกายดีขึ้นความเครียดจากความแค้นส่งผลต่อร่างกายทั้งความดันหัวใจและภูมิคุ้มกัน สาม มีเวลาสร้างสิ่งดีๆแทนที่จะเสียเวลาคิดหาวิธีทำร้ายผู้อื่นเราสามารถเอาเวลาไปสร้างชีวิตใหม่ สี่ เป็นอิสระจากอดีตความแค้นทำให้เราติดอยู่กับเรื่องเก่าการปล่อยวางทำให้เราเดินหน้าได้ ห้า สร้างบุญให้ตัวเองการให้อภัยและไม่จองเวรเป็นบุญใหญ่ที่ช่วยให้ใจผ่องใส การไม่แค้นคือการปลดปล่อยตนเองจากพันธนาการของอารมณ์โกรธเราเลือกวางเพราะเราเห็นค่าของความสงบมากกว่าความพอใจชั่วคราวจากการแก้แค้นเมื่อใจเราไม่แบกหินก้อนหนักนั้นอีกต่อไปชีวิตก็จะเบาโล่งและพร้อมรับสิ่งดีๆที่รออยู่ข้างหน้า ข้อที่สอง การไม่เบียดเบียนคือการสร้างบุญให้ตนเองทุกวัน ในโลกนี้มีหลายวิธีที่จะทำให้ตัวเราเจริญขึ้นทั้งการทำงานการขยันเรียนรู้หรือการหมั่นฝึกฝนตนเองแต่ในหลักธรรมของพระพุทธเจ้ามีวิธีหนึ่งที่ง่ายที่สุดแต่ทรงพลังที่สุดในการสร้างบุญกุศลนั่นคือการไม่เบียดเบียนผู้อื่น คำว่าไม่เบียดเบียนในทางพระพุทธศาสนาไม่ได้หมายถึงเพียงการไม่ทำร้ายทางร่างกายเท่านั้น แต่รวมถึงการไม่ทำร้ายด้วยคำพูดและจิตใจด้วย เพราะการเบียดเบียนอาจเกิดขึ้นได้ทั้งโดยตั้งใจ และไม่ตั้งใจ และทุกครั้งที่เราทำลงไปมันจะทิ้งร่องรอยในใจทั้งของเราและของผู้อื่น การไม่เบียดเบียนคือการให้พื้นที่ปลอดภัยแก่กันและกัน ในยุคปัจจุบันผู้คนมากมายใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบแข่งขัน และเอาตัวรอดหลายครั้งความเห็นแก่ตัวก็ทำให้เราเผลอเบียดเบียนคนรอบข้าง โดยไม่รู้ตัวเช่นการพูดจาเสียดสีการตัดโอกาสผู้อื่น หรือแม้แต่การใช้ความได้เปรียบเอาเปรียบคนที่อ่อนแอกว่า พระพุทธเจ้าสอนให้เราตั้งอยู่ในเมตตากรุณาและอุเบกขา เพื่อให้เรามีสติและระวังไม่ให้การกระทำของเราไปทำร้ายจิตใจผู้อื่น เมื่อเราไม่เบียดเบียนผู้อื่นเรากำลังสร้างพื้นที่ปลอดภัย ให้กับเขาพื้นที่ที่เขาสามารถหายใจได้อย่างเต็มปอดใช้ชีวิตได้ โดยไม่ต้องหวาดกลัวว่าจะถูกทำร้ายทั้งทางกายวาจาหรือใจ และพื้นที่ปลอดภัยนี้จะย้อนกลับมาหาเราเช่นกัน ไม่เบียดเบียนคือการไม่สร้างหนี้เวรใหม่ หนี้ที่หนักที่สุดในชีวิตมนุษย์ไม่ใช่หนี้เงินทอง แต่คือหนี้เวร เพราะเมื่อเราทำร้ายใครไม่ว่าด้วยวิธีใดย่อมสร้างพลังลบที่ผูกพันกันไปอีกยาวนานตามกฎแห่งกรรมบางครั้งหนี้เวรนี้ อาจตามข้ามภพข้ามชาติทำให้เราต้องชดใช้ในรูปแบบต่างๆ การไม่เบียดเบียนจึงเป็นการหยุดสร้างหนี้เวรใหม่ ตั้งแต่วันนี้เราเลือกที่จะทำแต่สิ่งที่ไม่ทำให้ใครต้องเจ็บปวด ไม่ว่าจะเป็นการไม่พูดคำหยาบไม่ใส่ร้ายไม่เอาเปรียบ หรือแม้แต่ไม่ดูถูกคนอื่น เพราะทุกการกระทำเหล่านี้คือการลงทุนในความสงบของอนาคตของเราเอง ไม่เบียดเบียนไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ บางคนเข้าใจผิดว่าการไม่เบียดเบียนคือการยอมให้คนอื่นทำอะไรกับเราก็ได้ ซึ่งไม่ใช่เลยเพราะไม่เบียดเบียนในที่นี้หมายถึงการไม่ทำร้ายใครก่อนไม่สร้างเวรก่อน แต่ก็ต้องปกป้องตนเองอย่างมีสติ และไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธ คนที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่นแท้จริงแล้ว ต้องมีพลังใจที่แข็งแกร่ง เพราะต้องควบคุมความโกรธความอยากเอาชนะ และความอิจฉาให้อยู่หมัดต้องรู้จักให้อภัย และเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องแม้จะไม่ง่าย ผลลัพธ์ของการไม่เบียดเบียน หนึ่ง ใจเป็นกุศลอยู่เสมอ เพราะเราไม่คิดร้ายและไม่ทำร้ายใคร สอง ความสัมพันธ์ดีขึ้น ผู้คนรอบตัวจะรู้สึกปลอดภัยและไว้ใจเรา สาม หลีกเลี่ยงเวรกรรม ไม่สร้างหนี้เวรใหม่ให้ต้องชดใช้ในอนาคต สี่ ชีวิตสงบขึ้น เพราะไม่ต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยการแก้แค้น ห้า เป็นแบบอย่างที่ดี สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นทำความดีตาม ไม่เบียดเบียนคือการให้บุญกับตัวเองทุกวัน ทุกวันที่เราตั้งใจไม่ทำร้ายใครไม่ทำให้ใครเดือดร้อนวันนั้นเรากำลังสะสมบุญที่มองไม่เห็นแต่มีพลังมหาศาลบุญเหล่านี้ จะคอยปกป้องเราเหมือนร่มเงาในวันที่แดดแรงหรือเหมือนเรือที่ช่วยพาเราข้ามพายุในยามที่ชีวิตเจอวิกฤต และยิ่งเราฝึกไม่เบียดเบียนทั้งกายวาจาและใจเราก็จะยิ่งมีความสุขที่ลึกและมั่นคงไม่ใช่ความสุขชั่ววูบที่ได้มาจากการเอาชนะผู้อื่นแต่เป็นความสุขที่เกิดจากการรู้ว่าเราไม่ได้ทำร้ายใครและใช้ชีวิตอย่างไม่สร้างเวรกรรม การไม่เบียดเบียนคือหนึ่งในวิถีแห่งบุญที่สำคัญที่สุดเพราะมันไม่เพียงแต่ปกป้องผู้อื่นจากความทุกข์แต่ยังปกป้องใจของเราเองให้สะอาดและผ่องใสเหมือนน้ำใสที่ไม่ถูกกวนให้ขุ่นยิ่งเราฝึกไม่เบียดเบียนมากเท่าไรชีวิตเราก็ยิ่งเบาสงบและเจริญมากขึ้นเท่านั้น ข้อที่สามการไม่จองเวรคือการหยุดวงจรทุกข์ ในโลกแห่งความเป็นจริงไม่มีใครใช้ชีวิต โดยไม่เคยถูกทำร้ายไม่ว่าจะเป็นการถูกนินทาถูกหลอกลวงหรือถูกเอาเปรียบจนสูญเสียสิ่งสำคัญแต่สิ่งที่จะกำหนดว่าเราจะเป็นทุกข์นานแค่ไหนไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เขาทำกับเราเท่านั้นแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกตอบสนองอย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรเวรไม่ระงับด้วยการจองเวร คำสอนนี้ชัดเจนและตรงไปตรงมาเพราะตราบใดที่เรายังคิดจะแก้แค้นวงจรแห่งเวรย่อมไม่สิ้นสุดเปรียบเหมือนการปาหินใส่กันคนหนึ่งขว้างอีกคนก็ขว้างตอบไม่มีใครยอมวางหินลงจนกว่าทั้งสองฝ่ายจะบาดเจ็บและล้มลงไปด้วยกัน วงจรเวรกรรมทำงานอย่างไร หนึ่ง มีเหตุให้เจ็บเกิดจากการกระทำหรือคำพูดที่ทำร้ายเรา สอง เกิดความโกรธใจถูกไฟโทสะเผาจิตวุ่นวาย สาม ตอบโต้ด้วยการทำร้ายกลับคำพูดหรือการกระทำของเราทำให้เขาเจ็บ สี่ เขาก็โกรธและตอบโต้กลับอีกวงจรนี้จะหมุนต่อไปไม่รู้จบ เมื่อมองแบบนี้จะเห็นว่าการจองเวรไม่เคยทำให้เรื่องจบลงเลยตรงกันข้ามมันจะทำให้ความบาดหมางลึกขึ้นรอยร้าวในความสัมพันธ์ขยายกว้างและสร้างบาดแผลใหม่ขึ้นเรื่อยๆไม่จองเวรไม่ได้หมายความว่าลืมสิ่งที่เกิดขึ้น บางคนกลัวว่าการไม่จองเวรคือการยอมให้คนผิดลอยนวลความจริงคือไม่จองเวรไม่ได้แปลว่าต้องลืมทุกสิ่งหรือกลับไปคบหากับคนที่ทำร้ายเราเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่หมายถึงการเลือกที่จะไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธ เรายังสามารถปกป้องตัวเองวางขอบเขต และอยู่ให้ห่างจากคนเหล่านั้นแต่เราไม่ปล่อยให้ไฟโกรธมาบงการการตัดสินใจของเรา ทำไมการไม่จองเวรจึงทำให้ชีวิตเจริญขึ้น หนึ่ง ตัดเชื้อแห่งความทุกข์การไม่จองเวรเปรียบเหมือนการหยุดเติมฟืนเข้าไปในกองไฟทำให้ไฟดับลง สอง รักษาใจให้สงบ เราไม่ต้องคอยเฝ้ารอวันเอาคืนจิตไม่ฟุ้งซ่าน สาม สร้างภาพลักษณ์ที่น่านับถือ คนรอบข้างจะมองว่าเราเป็นผู้ใหญ่ทางความคิดมีวุฒิภาวะ สี่ ลดการสร้างกรรมใหม่ การแก้แค้นมักนำไปสู่การทำผิดซ้ำซ้อนกลายเป็นผู้ก่อเวรเสียเอง การไม่จองเวรคือการให้อภัยตนเอง การจองเวรเปรียบเหมือนการกักขังตัวเองอยู่ในคุกแห่งความโกรธ เราคือทั้งนักโทษ และผู้คุมในเวลาเดียวกันการไม่จองเวรจึงไม่ใช่แค่การปล่อยอีกฝ่ายไปแต่เป็นการปลดปล่อยตัวเราเองออกจากคุกนั้น การให้อภัยในที่นี้ไม่จำเป็นต้องพูดออกไปต่อหน้าอีกฝ่าย แต่คือการบอกตัวเองในใจว่า ฉันจะไม่เสียเวลาและพลังชีวิตไปกับความแค้นนี้อีก นี่คือการคืนอิสรภาพให้หัวใจ และเปิดโอกาสให้เรามีพื้นที่ต้อนรับสิ่งดีๆเข้ามาแทน ตัวอย่างจากชีวิตจริง เรามักเห็นคนที่เลือกแก้แค้นจนชีวิตพังลง เพราะการตอบโต้ด้วยความโกรธทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงเรื่อยๆ เช่นการทะเลาะกันในที่ทำงานแล้วเล่นงานกันด้วยการใส่ร้ายต่อผู้บริหาร หรือการโต้เถียงในครอบครัวที่บานปลายจนกลายเป็นการตัดญาติ แต่ในทางกลับกันเราก็เห็นตัวอย่างของคนที่เลือกไม่ตอบโต้กลับตั้งแต่แรกทำให้ปัญหาคลี่คลายเร็ว และรักษาสันติภาพในระยะยาว วิธีฝึกใจให้ไม่จองเวร หนึ่ง หยุดและหายใจลึกๆก่อนจะตอบโต้ เพื่อให้สติกลับมา สอง คิดถึงผลลัพธ์ระยะยาว ถ้าเราแก้แค้นจะได้อะไรและต้องเสียอะไร สาม มองอีกฝ่ายด้วยความเข้าใจ บางครั้งเขาทำร้ายเรา เพราะเขาเองก็กำลังทุกข์ สี่ ตั้งขอบเขตที่ชัดเจน ให้อภัยได้แต่ต้องไม่เปิดโอกาสให้เขาทำร้ายซ้ำ การไม่จองเวรคือการตัดวงจรทุกข์ตั้งแต่ต้นทางเราเลือกที่จะอยู่เหนือความโกรธปกป้องใจให้สงบ และสร้างอนาคตที่ไม่เต็มไปด้วยหนี้เวรการไม่จองเวรไม่เพียงช่วยให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ในปัจจุบัน แต่ยังเป็นการสร้างชีวิตที่เบาสงบและมีศักดิ์ศรีอย่างแท้จริง ข้อที่สี่ จิตใจนิ่งสงบคือรางวัลสูงสุดของคนที่ไม่แค้นและไม่เบียดเบียน ในเส้นทางของชีวิตเราทุกคนต่างแสวงหาความสุข แต่ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีทรัพย์สินมากมาย หรือการได้เอาชนะผู้อื่นหากแต่อยู่ที่ความสงบภายในใจ เพราะต่อให้เรามีทุกอย่างในโลก แต่ถ้าใจยังเต็มไปด้วยความโกรธความแค้น และความอยากทำร้ายคนอื่นชีวิตเราก็จะไม่เคยรู้จักความสุขที่แท้จริงเลย พระพุทธเจ้าสอนว่าจิตที่ปราศจากโทสะเป็นจิตที่ผ่องใสและเป็นสุขที่สุด และหนทางหนึ่งที่จะทำให้จิตปลอดจากโทสะได้คือการไม่แค้นไม่เบียดเบียน และไม่จองเวร เพราะเมื่อเราไม่ปล่อยให้ไฟโกรธเผาใจเราก็จะได้รางวัลอันล้ำค่าที่เงินซื้อไม่ได้นั่นคือความนิ่งสงบของจิตใจ จิตสงบคือบ้านที่เรากลับมาได้เสมอ คนที่จิตใจนิ่งสงบเปรียบเหมือนคนที่มีบ้านอบอุ่นและมั่นคงอยู่ในใจไม่ว่าโลกภายนอกจะวุ่นวายแค่ไหนหรือผู้คนจะทำร้ายเราอย่างไรเราก็ยังกลับมาพักใจที่บ้านหลังนี้ได้ บ้านหลังนี้ไม่ใช่สถานที่แต่เป็นภาวะของจิตที่ไม่หวั่นไหวไปตามสิ่งกระทบ เมื่อเราฝึกไม่แค้นไม่เบียดเบียนความวุ่นวายในใจจะค่อยๆลดลงความคิดที่เคยหมุนวนอยู่กับการเอาคืนจะถูกแทนที่ด้วยความสว่างและความชัดเจนเราจะเริ่มมองเห็นชีวิตในมุมใหม่ที่ไม่ถูกบดบังด้วยอารมณ์ลบ จิตนิ่งสงบไม่ใช่การเฉยชาแต่คือความเข้มแข็งที่แท้จริง หลายคนเข้าใจผิดว่าถ้าเรานิ่งสงบแสดงว่าเราไม่สู้หรือเรายอมแพ้แต่ความจริงแล้วจิตสงบคือพลังของคนที่สามารถควบคุมตนเองได้เหนือสิ่งใด เพราะการควบคุมผู้อื่นนั้นง่ายกว่าการควบคุมใจตัวเองนับร้อยเท่าคนที่ใจสงบจึงไม่ใช่คนอ่อนแอแต่เป็นคนที่เข้มแข็งที่สุด ผลลัพธ์ของจิตใจที่นิ่งสงบ หนึ่ง มองเหตุการณ์อย่างมีปัญญาไม่ตัดสินด้วยอารมณ์ชั่ววูบ สอง แก้ปัญหาได้แม่นยำกว่าเพราะความคิดไม่ถูกรบกวนด้วยความโกรธ สาม สุขภาพดีขึ้นความสงบช่วยลดความเครียดและฟื้นฟูร่างกาย สี่ ความสัมพันธ์ดีขึ้น ผู้คนอยากอยู่ใกล้คนที่ใจเย็นและมั่นคง ห้า พลังชีวิตเพิ่มขึ้นไม่เสียพลังไปกับความคิดลบและความวุ่นวาย การได้จิตสงบคือรางวัลที่ยั่งยืนกว่าทุกสิ่ง ถ้าเราแก้แค้นเราอาจได้ความสะใจชั่วคราวแต่หลังจากนั้นใจจะยังไม่สงบเพราะความแค้นจะสร้างเรื่องใหม่ให้เราคิดวนอยู่เสมอในทางกลับกันถ้าเราเลือกไม่แก้แค้นและไม่เบียดเบียนเราจะได้รางวัลเป็นความสงบที่ยั่งยืนและความสงบนี้จะอยู่กับเราได้ตลอดชีวิตตราบใดที่เรายังรักษามันไว้ วิธีฝึกให้จิตนิ่งสงบ หนึ่ง เจริญสติฝึกให้รู้ทันอารมณ์โกรธตั้งแต่เริ่มต้น สอง แผ่เมตตาส่งความปรารถนาดีให้กับตนเองและผู้อื่นแม้แต่คนที่ทำร้ายเรา สาม หายใจอย่างมีสติใช้ลมหายใจนำใจกลับมาที่ปัจจุบัน สี่ พิจารณากรรมเตือนตัวเองว่าทุกคนต่างเป็นผู้รับผลของกรรมของตน ห้า ปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เลือกโฟกัสเฉพาะสิ่งที่อยู่ในกำมือเรา ความนิ่งสงบของจิตใจคือของขวัญสูงสุดที่คนไม่แค้นและไม่เบียดเบียนจะได้รับมันคือความสุขที่ไม่ขึ้นกับสิ่งภายนอกและไม่เสื่อมสลายไปตามกาลเวลาเมื่อเรามีจิตสงบเราจะสามารถเผชิญกับทุกสถานการณ์ได้อย่างมั่นคงและใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าโดยไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ ข้อที่ห้าการไม่แก้แค้นคือการให้โอกาสชีวิตเดินไปข้างหน้าเมื่อเราเจ็บปวดจากการถูกทำร้ายไม่ว่าจะเป็นทางคำพูดหรือการกระทำสิ่งแรกที่จิตใจมนุษย์มักปรุงแต่งขึ้นคือความคิดที่จะเอาคืนเหมือนเป็นการทวงความยุติธรรมให้ตัวเองแต่ความจริงที่ซ่อนอยู่คือการแก้แค้นไม่ได้ทำให้เราก้าวไปข้างหน้าเลยมันเพียงแค่ดึงเราให้จมอยู่กับอดีตที่เจ็บปวดพระพุทธเจ้าทรงเตือนเราเสมอว่าความคิดที่ตั้งอยู่บนโท สย่อมนำไปสู่ทุกข์ใหม่การไม่แก้แค้น จึงไม่ใช่เพียงการปล่อยคนผิดไปแต่คือการปล่อยตัวเราเองให้เป็นอิสระจากอดีต เพื่อที่เราจะได้เดินหน้าสร้างชีวิตใหม่ที่ดีกว่า การแก้แค้นผูกเราไว้กับอดีต ลองคิดดูว่าทุกครั้งที่เราวางแผนจะแก้แค้นเราต้องเอาเวลาพลังงาน และความคิดทั้งหมดไปผูกไว้กับเหตุการณ์เดิมๆที่เกิดขึ้นแล้ว เราจะต้องย้อนคิดซ้ำๆถึงความเจ็บปวดความโกรธ และความรู้สึกไม่พอใจจนทำให้เราไม่มีพื้นที่เหลือสำหรับสิ่งใหม่ๆในชีวิต การไม่แก้แค้นจึงเป็นเหมือนการปลดโซ่ตรวนที่ผูกเราไว้กับเรื่องร้ายในอดีต การไม่แก้แค้นคือการเลือกอนาคตแทนที่จะยึดอดีต เมื่อเราไม่ตอบโต้ด้วยการทำร้าย เรากำลังเลือกที่จะไม่สร้างความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยบาดแผลใหม่ เรากำลังเลือกที่จะเก็บพลังงานของเราไว้ใช้กับสิ่งที่สร้างสรรค์กว่า เราอาจใช้เวลาเหล่านั้นไปกับการพัฒนาตัวเองการดูแลครอบครัว หรือการสร้างผลงานที่ทำให้ชีวิตเรามีคุณค่ามากขึ้น ประโยชน์ของการไม่แก้แค้น หนึ่ง ใจปลอดโปร่ง ไม่ต้องคิดหาวิธีทำร้ายใคร สอง ลดความเสี่ยงจากปัญหาซ้ำซ้อน การแก้แค้นมักนำไปสู่ปัญหาทางกฎหมายหรือความสัมพันธ์ สาม สร้างภาพลักษณ์ที่ดี คนรอบข้างจะเคารพเราในฐานะคนที่ควบคุมตัวเองได้ สี่ เปิดทางให้โอกาสใหม่ๆเข้ามา เมื่อใจไม่ติดอยู่กับความแค้น เราจะมองเห็นหนทางใหม่ที่สดใสกว่า ตัวอย่างจากชีวิตจริง มีคนจำนวนไม่น้อยที่เลือกแก้แค้น และจบลงด้วยการเสียงานเสียเพื่อนหรือแม้กระทั่งเสียอิสรภาพ แต่ก็มีคนอีกมากที่เลือกวาง และผลลัพธ์คือพวกเขาสามารถสร้างชีวิตใหม่ได้อย่างสง่างาม เช่นคนที่ถูกเพื่อนร่วมงานใส่ร้าย แต่แทนที่จะตอบโต้ด้วยการใส่ร้ายกลับเขากลับใช้เวลาไปพิสูจน์ฝีมือจนได้เลื่อนตำแหน่งสูงกว่าเดิม และได้รับความเชื่อถือจากทุกฝ่ายนี่คือตัวอย่างของการใช้โอกาส เดินไปข้างหน้าแทนที่จะถอยหลังไปติดอยู่กับความแค้น วิธีฝึกใจให้เลือกเดินหน้าแทนการแก้แค้น หนึ่ง ถามตัวเองว่าแล้วต่อจากนี้ล่ะ เพื่อให้เรามองอนาคตแทนการหมุนวนอยู่กับอดีต สอง มองปัญหาเป็นครู เหตุการณ์ร้ายอาจสอนเราเรื่องความอดทนการป้องกันตัวหรือการเข้าใจคน สาม กำหนดเป้าหมายใหม่ เพื่อให้จิตใจมีสิ่งที่ควรโฟกัสมากกว่าการเอาคืน สี่ ใช้ความเจ็บปวดเป็นแรงผลักดัน เปลี่ยนความโกรธเป็นพลังในการสร้างสิ่งดีๆ การไม่แก้แค้นคือการมอบโอกาสให้ตัวเองได้ใช้ชีวิตในเส้นทางใหม่ โดยไม่ต้องย่ำอยู่ในโคลนตมของอดีต มันคือการเลือกอนาคตที่สงบ และมีคุณค่ามากกว่าการเผาผลาญเวลา และพลังไปกับการทำร้ายผู้อื่น เมื่อเราเลือกเดินไปข้างหน้าแทนการหันหลังกลับเราก็กำลังสร้างชีวิตที่เบาสว่าง และเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ ข้อที่ หก ผู้ชนะที่แท้จริงคือผู้ชนะใจตนเอง ในโลกนี้มีผู้คนมากมายที่พยายามเอาชนะผู้อื่นไม่ว่าจะด้วยกำลังวาจาหรืออำนาจ แต่ถ้าเรามองให้ลึกลงไปจะพบว่าการเอาชนะคนอื่นนั้น เป็นเพียงชัยชนะภายนอกที่อยู่ไม่นานเพราะสุดท้ายแล้วยังมีอีกสนามรบที่สำคัญกว่าและยากกว่ามากนั่นคือสนามรบภายในใจของเราเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ชนะตนเองประเสริฐกว่าชนะผู้อื่นพันครั้งพันหน เพราะการชนะใจตนเองเป็นชัยชนะที่ไม่มีใครมาพรากไปได้ และมันจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต การชนะคนอื่น versus การชนะตนเอง ชนะคนอื่นอาจได้ความภูมิใจชั่วคราว แต่ก็ต้องคอยระวังว่าจะถูกโต้กลับ และมักต้องปกป้องตำแหน่งนั้นอยู่ตลอดเวลา ชนะตนเองคือการควบคุมอารมณ์ความคิด และการกระทำของตัวเองได้ไม่ให้ตกเป็นทาสของความโกรธความแค้น หรือความอยากเอาชนะ คนที่ชนะตนเองได้คือคนที่ไม่ถูกลากไปในทางที่ผิดแม้ จะมีโอกาสทำร้ายหรือเอาคืนผู้อื่นเขายังสามารถเลือกหนทางที่ถูกต้อง และรักษาความสงบภายในใจไว้ได้ ทำไมการชนะใจตนเองถึงยากที่สุด เพราะศัตรูภายในใจของเรานั้นอยู่กับเราตลอดเวลา มันคือความโกรธ ความโลภ ความหลง ความอยากเอาชนะ สิ่งเหล่านี้มักแฝงตัวมาในรูปของเหตุผลสวยหรู เช่น เรากำลังทวงความยุติธรรม หรือเราแค่ไม่อยากให้ใครมาดูถูก แต่แท้จริงแล้วมันคืออารมณ์ที่กำลังควบคุมเราอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัว ผลลัพธ์ของการชนะใจตนเอง หนึ่ง จิตใจมั่นคง ไม่หวั่นไหวไปกับคำพูดหรือการกระทำของใครง่ายๆ สอง ใช้ชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี เพราะเราไม่ยอมลดตัวลงไปทำสิ่งที่ผิดแม้ในยามโกรธ สาม เป็นที่เคารพของคนรอบข้าง ผู้คนจะมองว่าเรามีวุฒิภาวะและความน่าเชื่อถือ สี่ ลดเวรลดกรรม เพราะเราไม่สร้างเหตุร้ายที่จะย้อนกลับมาหาเราในอนาคต ห้า มีอิสระทางใจ ไม่ตกเป็นทาสของความรู้สึกหรืออารมณ์ วิธีฝึกชนะใจตนเอง หนึ่ง สติรู้ทันว่าตัวเองกำลังโกรธหรือกำลังอยากแก้แค้น สอง เมตตามองผู้อื่นในฐานะเพื่อนร่วมทุกข์ของโลก สาม พิจารณาผลลัพธ์ ถามตัวเองเสมอว่าถ้าทำสิ่งนี้แล้วเราจะได้อะไรจริงๆ สี่ ยอมรับความจริงว่าบางเรื่องเราไม่สามารถควบคุมได้ ห้า ฝึกวางใจเป็นกลาง มองเหตุการณ์โดยไม่เอาอารมณ์ไปตัดสิน ผู้ชนะที่แท้จริงไม่ใช่คนที่เอาชนะคนทั้งโลกได้แต่เป็นคนที่เอาชนะใจตนเองได้อย่างมั่นคง เพราะต่อให้ชนะคนอื่นมากมายหากแพ้ใจตัวเองเราก็จะเป็นทาสของอารมณ์อยู่ดี แต่ถ้าเราชนะใจตัวเองได้เราจะมีอิสรภาพภายในที่ไม่ขึ้นกับสถานการณ์ภายนอก และนั่นคือชัยชนะที่ไม่มีวันเสื่อม ข้อที่ เจ็ด ความเมตตาคือกำแพงป้องกันความแค้นและความรุนแรง ในเส้นทางแห่งการไม่แค้นและไม่เบียดเบียนสิ่งที่จะช่วยให้เรารักษาสภาพใจนี้ได้อย่างมั่นคงคือความเมตตา เมตตาไม่ใช่แค่ความสงสารผู้อื่น แต่คือความปรารถนาดีที่ออกมาจากใจ โดยไม่มีเงื่อนไขเราอยากให้เขามีความสุขแม้ว่าเขาอาจเคยทำให้เราทุกข์มาก่อนก็ตาม พระพุทธเจ้าตรัสว่าเมตตาจิตย่อมป้องกันอันตรายทั้งปวง นั่นเพราะเมื่อใจเราเต็มไปด้วยเมตตาความคิดที่อยากทำร้ายหรือเอาคืนก็จะไม่มีพื้นที่ให้เติบโตความเมตตา จึงทำหน้าที่เหมือนกำแพงหนาที่กั้นไม่ให้ความโกรธและความรุนแรงเข้ามาครอบงำใจเราได้ง่ายๆ เมตตากับความแค้นอยู่ร่วมกันไม่ได้ ใจที่มีเมตตาเหมือนมีแสงสว่างส่องอยู่ภายในส่วนความแค้น ก็เหมือนความมืดที่พยายามจะปกคลุมแสง และความมืดไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ในเวลาเดียวกัน ถ้าเราหมั่นปลูกเมตตาในใจความแค้น ก็จะค่อยๆเลือนหายไปเหมือนเช้าวันใหม่ที่ลบความมืดของคืนวานออกไป เมตตาทำให้เราเห็นความเป็นมนุษย์ในกันและกัน หลายครั้งเรารู้สึกอยากแก้แค้นเพราะมองอีกฝ่ายเป็นศัตรูหรือคนเลวจนลืมไปว่าเขาก็เป็นมนุษย์ที่มีทั้งข้อดีและข้อเสียมีความทุกข์ความผิดพลาดและความอ่อนแอเหมือนเรา ความเมตตาทำให้เรามองเห็นความเป็นเพื่อนร่วมทางในโลกนี้ และลดความรู้สึกอยากทำร้ายเขาลง ผลลัพธ์ของการมีเมตตา หนึ่ง ใจเบาและเป็นสุขไม่ต้องแบกความโกรธไว้ สอง ความสัมพันธ์ดีขึ้นเพราะคนรอบข้างรู้สึกอบอุ่นเมื่ออยู่ใกล้เรา สาม ป้องกันความรุนแรงลุกลาม เมตตาช่วยหยุดการตอบโต้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด สี่ สร้างบุญกุศล เพราะเราสร้างเหตุแห่งความดีที่จะย้อนกลับมาหาเราในอนาคต ห้า เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น คนที่เห็นเราใช้เมตตาแทนการแก้แค้น จะได้รับแรงบันดาลใจให้ทำตาม วิธีฝึกเมตตาในชีวิตประจำวัน หนึ่ง แผ่เมตตาทุกเช้าเย็น อธิษฐานให้ตนเองและผู้อื่นมีความสุข สอง ฟังอย่างตั้งใจเพื่อเข้าใจความทุกข์ของอีกฝ่ายก่อนตัดสิน สาม มองหาความดีเล็กๆในตัวคน แม้จะเป็นคนที่เราไม่ชอบก็ตาม สี่ ให้อภัยอย่างจริงใจ ไม่ใช่เพื่อปล่อยเขาแต่เพื่อปล่อยใจเรา ห้า ช่วยเหลือเท่าที่ทำได้ แม้กับคนที่เคยทำให้เราลำบาก ความเมตตาไม่เพียงช่วยดับไฟความแค้น แต่ยังสร้างกำแพงป้องกันไม่ให้ความรุนแรงเกิดขึ้นต่อไป มันคือพลังที่ทำให้เรากลายเป็นผู้รักษาสันติไม่ใช่ผู้เติมเชื้อไฟ เมื่อเรามีเมตตาเป็นพื้นฐานของใจ เราจะสามารถใช้ชีวิตอย่างสงบ และมั่นคงไม่ว่าภายนอกจะเต็มไปด้วยความท้าทายเพียงใด สุดท้ายนี้ จงจำไว้ว่าไฟแค้นไม่เคยเผาใครได้เท่ากับการเผาใจของเราเอง ยิ่งเราปล่อยให้ความโกรธความอยากเอาคืนครอบงำจิตใจนานเท่าไหร่ เรายิ่งเป็นฝ่ายสูญเสียพลังชีวิต และความสุขของเราไปทีละน้อย พระพุทธเจ้ามิได้สอนให้เรายอมจำนนต่อความไม่ยุติธรรม แต่สอนให้เรารู้จักวางสิ่งที่เป็นพิษต่อใจ เพราะเมื่อเราไม่แบกหินหนักไว้บนบ่าการเดินทางก็จะเบาขึ้น และเราจะมีพลังเหลือเฟือ เพื่อสร้างสิ่งที่ดีให้กับชีวิตต่อไป การไม่แค้นไม่เบียดเบียนไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือความเข้มแข็งที่เงียบ มันคือพลังของคนที่สามารถควบคุมตนเองได้ เพราะคนที่เอาชนะใจตนเอง คือผู้ชนะที่แท้จริง ขอให้วันนี้ คุณเลือกปล่อยวางสิ่งที่ค้างคา เลือกเก็บหัวใจของคุณไว้ให้สะอาด เลือกใช้ชีวิตอย่างที่คุณภูมิใจ แล้วคุณจะพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การเอาชนะใคร แต่มันอยู่ที่การชนะใจตัวเอง เพราะยิ่งไม่แค้นยิ่งไม่เบียดเบียนยิ่งดี และนั่นคือกุญแจสู่ชีวิตที่เจริญและจิตใจที่นิ่งสงบตลอดไป